มันจะเป็นไปได้ไหมเพชรสยามเจอกับขุนศึกเล็กนะครับไหนๆก็บอกว่าตัวเองจะเป็นยอดมวยนี่ก็ลองไปเจอกับอีกคนไหมที่เขากำลังบอกว่าเขาก็อยากจะไปสู่ยอดมวยเหมือนกันนะครับสำหรับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนหรือว่าเจ้าขุนศึกเล็กคูโต้งมวยไทยทางทีมงานนะครับจริงๆก็พี่เดียเนี่ยออกมาไลฟ์สดนะได้บอกแล้วด้วยว่าคือคู่นี้มันเคยเจอกันมาแล้วประมาณสัก 2-3 ครั้งนะครับประมาณนี้แล้วก็เพชรสยามเนี่ยแพ้มาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้อย่าเพิ่งคุยกันนะตอนนี้เลยก็อีกสัก2 ปีค่อยว่ากันแต่ที่ผมเห็นให้สัมภาษณ์นะครับก็บอกว่าโอเคแหละขุนศึกเล็กอาจจะไม่ได้แต่ถ้าเป็นขุนศึกน้อยแหละครับ เพชรสยามเจอขุนศึกน้อยโอเคไหมครับแฟนมวยว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันครับแล้วก็ข่าวนี้จริงๆตอนแรกเนี่ยเป็นพี่แดงเขาทรายนะครับที่ออกมาพูดก่อนว่าเฮ้ยน่าจะได้นะเพชรสยามเนี่ยฟอร์มดีนะครับเพราะไฟล์ล่าสุดก็ชนะฉลามดำนะครับจังหวะชนะฉลามดำแบบขาดกระจุยเลยนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่าเพราะว่าฉลามดำก็เดินให้เนาะมันก็เข้าทางเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติครับแต่พอจะจัดคู่นี้ฝีมือชนฝีมือระหว่างขุนศึกเล็กกับเพชรสยามนะครับตรงนี้ทีมงานก็เบรกก่อนนะครับสำหรับสายเกียรติเพชรก็ต้องสร้างมวยสู้กันแหละนะถ้าศึกไหนได้ยอดมวยก็อาจจะดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่ากลุ่มพลังใหม่ก็มีขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยที่เป็นความหวังณตอนนี้ส่วนทางเกียรติเพชรเนี่ยก็คือเพชรสยามเลยส่วนเพชรยินดีเนี่ยก็มีกุมารดอยครับที่รอลุ้นในปีนี้ว่าจะได้สักกี่ไฟต์ต่อยได้กี่ไฟต์แล้วก็ค้ำรุ่นน้องอยู่ไหมจริงๆก็เป็นไฟต์ชี้ชะตาเหมือนกันสำหรับขุนศึกเล็กนะครับแต่ผมย้ำก่อนนะตอนนี้นะครับเห็นเล็งกันไว้แล้วครับเพชรสยามกับขุนศึกน้อยแฝดน้องครับน่าจะเป็นไปได้มากกว่าหลังจากที่ป่วยนะครับน้องแกก็ป่วยเป็นไข้เลือดออกก็เลยต้องถอนชกกับฉัตรพลอยไปฉัตรพลอยเองก็มีคู่เป็นตัวอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นยังไงครับแฟนมวยคิดว่าเหมาะไหมเพชรสยามเจอขุนศึกน้อยครับน่าจะได้เสียเจอแฝดน้องก่อนที่ฟอร์มไม่ได้ดีเหมือนแฝดพี่น่าจะได้ลุ้นน่าจะได้เชียร์ครับพิกัดน้ำหนักอะไรก็ไม่น่าจะมีปัญหานะสัก118ไปหา122นะครับน้ำหนักไม่เกินนี้กำลังดีเลยทั้งคู่ได้หมดถ้าสดชื่นครับก็ต้องวัดกันดูครับเบอร์นี้คือเบอร์ที่สร้างขึ้นไปสู่ยอดมวยนะครับแล้วก็รอดูการปล่อยน้ำหนักของแต่ละคนขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับว่าจะไปที่พิกัดสัก130ได้ไหมนั่นคือพิกัดที่ออกชกต่างชาติได้ด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นพิกัดที่ดีเลยครับ